สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะ สวัสดี ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ นี่ช่องวดีชาแนลค่ะ ช่องผู้ป่วยโรค SLE นี่โชว์เลย อะไรคะ รู้จักกันไหมคะ พุทราค่ะ พุทราของชอบมากเลยอ่ะ พุทรานะคะ ดิฉันจะชอบมาก อีสานเรียกแฮบักทันอะไรใช่ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวมานั่งคุยกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ผู้ติดตามทุกท่านและผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ได้ทำเป็นคลิปที่2แล้ว ก็ เสียงเหมือนพ่อจะมา คือ เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้นี้ก็ฟัง Day Channel อยู่ค่ะ แล้วก็ต้องหลบมาทำคลิปแป๊บหนึ่ง ก็เดี๋ยวไม่ทันเพราะว่า อันนี้ก็เข้าครัวแล้วเดี๋ยวจะมืด รีบทำคลิปเลย เดี๋ยวไปกลับไปฟัง Day Channel ต่อค่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะหนีไปขายของอีกนะ เขามีคลิปขายของด้วยค่ะ มีสดไลฟ์สดขายของ ขายข้าวแกง ขยันมากเลย Day Channel เนี่ย น่ารักดีเพื่อครอบครัวเนาะ ก็เดี๋ยวก็ฟังป๋าหนุ่ยค่ะ ป๋าหนุ่ยทำเป็นคลิปแห้งมา ก็ดูชมอยู่ค่ะ ตามอยู่ค่ะป๋า ก็แล้วก็รถสตอรี่ก็จะเป็นการขึ้น StreamYard นึกออกแล้ววันนั้นนึกไม่ออกอะ StreamYard กันใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ช่องเดี๋ยวนี้จะ StreamYard กันค่ะ ก็คุยกันเป็นเพื่อนกันเนาะ ก็จะคุยได้นาน ได้เวลาเยอะดี ถ้าสำหรับพวกทำชั่วโมงนะ ได้เวลาเยอะดี แต่ถ้าไม่ทำชั่วโมงเราก็ทำตามใจเราก็ได้ค่ะ ครึ่งชั่วโมง แต่พอตอนนี้มา fix ว่าคนนี้ต้องเท่านี้เป๊ะ คนนี้ต้องเท่านี้เป๊ะ คนนี้ต้องเท่านี้เป๊ะ เนี่ยเพราะ YouTube แบ่งเวลากันค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ขึ้นซ้ำซ้อนกัน แต่กลายเป็นว่าบางทีอ่ะ มันก็ติดลมใช่ไหม คนที่พูดอยู่มันก็จึงติดลมอยู่อ่ะ แต่เขาต้องลงอ่ะ เพราะถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาของคนอื่นที่จะต้องมาขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเลือกเอาอะเนาะ จะไม่ฟังซ้ำซ้อนหรือว่า ติดลมก็ต้องปล่อยตามเลย จบก็จบอะไรกันเงี้ยเนาะ นี่ดิฉันพูดถึง ยูทูบเบอร์ที่พูดข่าววิจารณ์ข่าวเกี่ยวกับบ้านสี่กอที่ดาวเนปจูนนะคะ บ้านสี่กอที่เด็กตายบนเขา ตั้งแต่ปี 63 ยังไม่จบนะคะบางคนที่ไม่ได้ตามเลยคิดว่าคดีนี้จะจบแล้วยังค่ะ ยังเป็นศาลชั้นต้นอยู่เลยค่ะยังไม่จบสืบพยานโจทก์ยังไม่จบค่ะ ปีนี้คงจบพยานโจทก์ และจำเลยจะจบไหมศาลขั้นต้นอาจจะจบดิฉันคิดเอานะคะ โอ้ยถ้าศาลชั้นต้นไม่จบปีนี้โอ้โหยืดยาว มันเป็นการตามที่น่าเบื่อหน่ายค่ะมันยาวเกินไป3 ปี4 ปี5 ปีนี่ก็ไม่ไหวนะ แต่ส่วนใหญ่คดีก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ แต่เราตามน่ะแม้กระทั่งยูทูบเบอร์อ่ะก็เขาจะทำคอนเทนต์อะไรกันนักหนาเนาะถ้ามันยืดยาวมากขนาดนั้นนะ ก็ เล่นกันไปเล่นฝ่ายตรงข้ามไปฝ่ายตรงข้ามมาวันดีคืนดีก็มาเล่นฝ่ายเดียวกันเอง <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์นะจ๊ะ ฝ่ายเดียวกันเนี่ย เว้นไว้บ้างก็ดีนะ ขออนุญาตนะขออนุญาตกินบักทัน พุทรา อร่อยมากเลยค่ะหวาน ผ้าค่ะ ผ้าคราม ก็มาซักจะใช้แล้วค่ะ มันเหม็นจะหมดหนาวแล้วแต่ก็ใช้ได้อันนี้ใช้บังแดดบังอะไรได้เนาะผ้าครามสวยๆก็ผืนที่ นี่ค่ะ สวยไหม ใครสนใจมีจำหน่ายนะจ๊ะ นี่จะตากค่ะ ดูไม้แขวนผ้าสิคะสุดยอดปะ ก็แขวนบนนี้แล้วค่ะ เรามีหลังคาบ้านอ่ะให้แขวนผ้าอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอแขวนผ้าแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่ คลามค่ะคลาม ผ้าคราม สวยนะคะมีชายกลุยด้วยใครสนใจบอกนะคะแต่อันนี้จะเอามาใช้แล้วค่ะซักเพื่อที่จะใช้แต่ยังมีอีกมากมายหลายลายเลยค่ะมีทั้งผ้าสิ้นมีทั้งผ้าคลุมไหล่นะคะ <laughs> มาคุยกันต่อค่ะ เนี่ยเดี๋ยวทำคลิปเสร็จเหงื่อเยอะค่ะเหงื่อเข้าตาแสบไปหมดเลย ทำงานไปด้วยเนาะตากผ้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหงื่อออกเดี๋ยวจะกรอกน้ำต่อเลยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปฟัง YouTube แล้ว เดี๋ยวก็เสร็จคลิปนี้ก็ไปฟัง YouTube ต่อละค่ะ Day Channel แล้วก็เดี๋ยวหัวค่ำหน่อยป๋าหนุ่ยก็มา ป๋าหนุ่ยมาโหระพามา ดึกๆหน่อยรถซอรี่มา อัชราบ้านสวนก็มากลางวันบ้างพี่อัชรานะพี่ตุ้มเนาะ แล้วก็พี่เจพรออนทัวร์ แล้วก็น้องเลมอน กับน้องแมงกินูนี่เขาก็ขึ้นเป็นระยะระยะเนาะเขาขึ้นยาวเขาขึ้นบางทีเขาก็เปิดเพลงยาวไม่ได้คุยกับใครเนาะแล้วก็ไปกดไลค์ให้แล้วเราก็ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเนาะ โอ้โทษค่ะเหนื่อย แล้วก็ยมทูต Channel 10G แล้วก็มุนีนะคะ แล้วก็ป้อมคนมองข่าวที่ตามเนาะที่ตามก็คือป้อมคนมองข่าวเนี่ยอาการของดิฉันเริ่มไม่ค่อยดีละเหงื่อพลั่กเลยเห็นปะคะ แล้วก็Unlimited News Mania ตั้มก่อการดี ตุ๊กติ๊ก ตอนนี้ตุ๊กติ๊กเขากำลังดังค่ะ ทนาย สมเกียรติ จอห์นนี่ แฟมิลี่ วีออส Channel มั้ง วีออส น่าจะ วีออส Channel เหงื่อเห็นไหมคะ อาการไม่ดีแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปให้จบก่อน อีก 2-3 นาที คุยได้อีก 2-3 นาทีเนาะ ยังพูดชื่อยูทูบเบอร์ไม่จบเลย แล้วก็ ใครอีกอ่ะ นึกไม่ออกอะค่ะ เอาหนุ่มสาวบ้านกกอกนะจ๊ะ ป้าถอนแม่แหลม แล้วก็ บ้าน วงศรีชา แล้วก็ ตายแต่ตาชาญอะไรเนี่ยคะ ส้มโอบ้าง แล้วก็ไปฟังเจ๊ส้มโอ เจ๊ส้มโอ ชื่อช่องเขาอะไรก็ไม่รู้อะ เจ๊ส้มโออะไรอะไรนะ ทอล์กอะไรทอล์กทอล์ก ก็เข้าไปฟังแกชาปะดะมั่งค่ะ ฝ่ายชายก็เดชแนลชาปะดะเนาะ โอ้ยพนมจิตค่ะลุงพนมจิต แล้วก็ตอนนี้คือรอลุงมงคลอยู่นะคะ ลุงมงคลกลับมาสักทีสิเจ้า <laughs> ลุงมงคลเป็นไรอ่ะ เราก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้ฟังว่าจากช่องอื่นว่าลุงมงคลเป็นไรอ่ะ รู้สึกว่าถูกแขวนหรืออะไรคะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือไม่สบาย เป็นโควิดหรืออะไรอ่ะ ดิฉันเป็นโควิดดิฉันยังสู้เลยค่ะ เป็น SLE แพ้ภูมิตัวเองแล้วก็เป็นโควิดอ่ะ นึกว่าไม่รอดแล้วก็รอดมาได้ วัคซีนก็ไม่ได้ฉีดสักเข็ม <laughs> รอดมาได้ไงก็ไม่รู้ รอดมาได้ร่างกายก็ย่ำแย่เลยค่ะ เห็นเหงื่อไหมคะ เหงื่อโทรมกายละ ชักไม่ได้เรื่องละ ชักไม่ได้เรื่องละ การดูผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แขวนอยู่เห็นไหมคะ มีจำหน่ายนะจ๊ะ ใครสนใจบอกได้นะ เราซื้อมาเราก็จะเอากำไรนิดหน่อย จากซื้อมาก็จะเอาจะกำไรนิดหน่อย <laughs> ซื้อมาเยอะอยู่ค่ะ ก็ช่วยเหลือน้องคนหนึ่ง ผู้โชคร้ายนะ ตอนนั้นเขาเป็นผู้โชคร้ายช่วยเหลือเขา แต่ตอนนี้ตัวเองอะช่วยเหลือเขามาตัวเองโชคร้ายแล้วค่ะ <laughs> ช่วยเหลือมาเยอะเกิน เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ฉันใดก็ฉันนั้น ข้าพเจ้าเอง <laughs> เออเนาะ ตอนช่วยเขาอะตอนนั้นคือมันกำลังพีคเนาะกำลังแบบที่ไหนได้เขารวยกว่าเราอีกนะ <laughs> เขามีเงินกว่าเราอีก โอเคนะคะ ต้องขอขอบคุณ ขอบพระคุณ ผู้ติดตามทาง YouTube ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป และ ไม่เบื่อเราเนาะ ผู้ป่วย SLE ก็เป็นการบำบัดจิตจ้า ทำคลิปนี้คือทำคลิปแล้วมีความสุข ทำคลิปแล้วได้ยิ้ม ได้ยิ้มได้หัวเราะ มีความสุขจริงๆค่ะ นี่ไม่ใช่เสแสร้งนะ ไม่ใช่ดัดจริต ก็คือดิฉันมีความสุขตอนทำคลิปเนี่ย มีความสุขที่สุดเลยนะ ช่วงชีวิตสำหรับตอนนี้เนาะ ได้ยิ้มได้หัวเราะอ่ะ หลังจากจบคลิปแล้วดิฉันก็ เป็นอีกอารมณ์นะคะ วันๆหนึ่งถ้าทำคลิปทุกวันก็จะมีความสุขช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งตลอดค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาเป็นกำลังใจกัน ขอบพระคุณมากค่ะ ขอพรพระให้ทุกท่านนะคะ พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอให้มั่งมีเงินทอง สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ขอให้ สวัสดิภาพนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านเลย ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ <laughs> บ๊ายบาย